สู่คำถามต่อไปครับอาจารย์ครับพี่น้องบอกว่าผู้หญิงต่างศาสนิกเข้ารับอิสลามหากว่านางจะต้องเดินทางไกลนะจะให้น้องชายแท้ๆที่ยังนับถือศาสนาเดิมอยู่เนี่ยนะครับ มาเป็นมะฮรอมในการเดินทางของเธอไปต่างจังหวัดเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ครับ
บิสมิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม คือเอาพี่เอาน้องไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่มะฮรอมทางหลักการของศาสนา หลักการศาสนาก็คือต้องให้เป็นผู้ที่นับถือศาสนาเดียวกันอะไรแบบนี้นะอีหม่านเหมือนกัน เพื่อที่จะได้ดูแลในส่วนที่เป็นรายละเอียดอย่างอื่นด้วยเช่นได้ดูแลในเรื่องของตะฮาเราะห์เรื่องการละหมาดนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ อย่างหนึ่งก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง มีบัญญัติไว้ในอายะห์กุรอานว่าลายะญะอัลลอฮุ ลิลกาฟิรีนะอะลัลมุมินีนะซะบีลา อัลลอฮ์จะไม่ยอมยกให้คนต่างศรัทธานะครับมามีอำนาจเหนือ นะครับเหนือกว่าบรรดาผู้ศรัทธา ฉะนั้นในกรณีแบบนี้ถึงแม้จะเป็นพี่เป็นน้องก็ตามแต่ในเมื่อต่างศาสนิกกันนะครับจะมาปกครองคนที่เป็นมุสลิมไม่ได้นะครับมาเป็นมุสลิมไม่ได้ บรรดานักวิชาการก็เอาหลักฐานจากอายะห์กุรอานอายะห์เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือปฏิเสธ ไม่ให้สิทธิ์ในการที่จะมาเป็นผู้ปกครองในการเป็นวลีทำนิกาห์ถึงแม้จะเป็นพ่อแท้ๆก็มาแต่งลูกสาวที่เป็นมุสลิมไม่ได้ นะครับเป็นพี่แท้ๆก็มาแต่ง น้องสาวที่เป็นมุสลิมไม่ได้ ต้องยกตำแหน่งตรงนี้วลีวิลายะห์ตัวนี้นะครับให้กับอิหม่าม หรือให้กับบุคคลซึ่งที่ทำหน้าที่แทนอิหม่ามได้ นะอันนี้ก็เป็นหลักฐานฉะนั้นในเมื่อเขาไม่สามารถจะเป็นวลีได้แต่สามารถที่จะเป็นผู้ปกครอง ที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันได้ นะก็เราก็มั่นใจกว่าแล้วครับว่านี่เป็นพี่แท้ๆน้องแท้ๆกันเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับคงจะ เรียกว่าคุ้มครองดูแลเธอได้และอย่างหนึ่งก็คือเธอยังไม่มีมารอมอื่น นะครับยังไม่มีผู้ชายอื่น นะที่ว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ก็เท่าที่เธอสามารถทำได้นะในเมื่อมีพี่ชายเพียงแค่คนเดียวเป็นต่างศาสนิกก็ไม่เป็นไรก็ยังปลอดภัยกว่านะครับดีกว่านะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
วัลลอฮุตะอาลาอาลัม